สวัสดีครับ ผมต่ายปุณวัฒน์พิภพพานิชนะครับ เป็นเจ้าของ Forklift Japan ครับ เพราะว่ารถโฟล์คลิฟต์มือสองนั้นราคานั้นถูกจากรถใหม่เนี่ย 60-70% นะครับ แล้วเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการที่เริ่มต้นแล้วงบประมาณไม่มาก สามารถที่จะซื้อรถพวกนี้แล้วคุณภาพของมันเนี่ยผมเนี่ยไปคัดจากญี่ปุ่นด้วยตัวเองเลยครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพผมเชื่อแน่ว่าไม่ได้ต่างกันมากครับ รถโฟล์คลิฟต์มือหนึ่งกับมือสองนั้นมันแตกต่างกันตรงที่แบตเตอรี่นะครับรถใหม่ก็คือแบตใหม่ใช้งานได้นานรถมือสองก็จะใช้งานได้อาจจะไม่ถึง 50% ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อรถมือสองมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ซึ่งมูลค่ามันเนี่ยแค่ 10% ของตัวรถยกตัวอย่างรถ1ล้านบาทเราซื้อรถมือสองมา 200,000 แล้วซื้อแบตไปอีก 100,000 เป็น 300,000 การใช้งานของรถ 300,000 กับ1ล้านบาทเนี่ยเหมือนกันเป๊ะไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้ามือสองเนี่ยจะต่างกันอยู่ที่แบตเตอรี่อย่างเดียวครับถ้าเป็นแบตใหม่ยังไงก็ใช้งานได้ดีเหมือนกับรถใหม่ครับ ทำไมต้องซื้อรถกับ Forklift Japan เหรอครับรถทุกคันที่เรานำมาขายในเมืองไทยผมไปคัดมากับมือแล้วไปทดลองขับโดยที่สามารถคัดเลือกรถที่มีคุณภาพดีที่สุดชั่วโมงการทำงานน้อยที่สุดเพื่อที่เอามาใช้งานในเมืองไทยครับ 2. รถของเรามีสต็อกพร้อมส่งครับแล้วราคาถูกรวมถึงคุณภาพของเราดีมากๆนะครับรับประกันได้เลยครับ 3 รถที่เข้ามาทุกคันนะครับผมจะปรับสภาพแบตเตอรี่ใหม่ทุกคันเลยเพื่อที่จะพร้อมใช้งานรวมถึงตรวจเช็คระบบต่างๆให้สมบูรณ์แบบก่อนที่จะส่งงานครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีสาขาอยู่ลาดกระบังกับเชียงใหม่ลำพูนเราสามารถจัดส่งให้ได้ทุกที่ทั่วเมืองไทยนะครับไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนผมสามารถไปส่งให้ท่านได้รวมถึงรถทุกคันเรามีรับประกันให้ครับ หลายคนยังติดกับแบรนด์โตโยต้านะครับแต่จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นนั้นนิยมใช้ซูมิโตโม ยูนิแคริเออร์และก็นิชิยูนะครับซึ่งแต่ละแบรนด์นะคุณภาพไม่ต่างกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่ารถแต่ละแบรนด์ที่ผมนำเข้ามาเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนครับสุดท้ายนี้ใครที่กำลังมองหารถโฟล์คลิฟต์ราคาถูกนะครับและคุณภาพดีติดต่อมาให้เราครับเรามีทั้งทีมงานบริการทีม service และก็บริการหลังการขายให้กับลูกค้าทุกท่านครับอย่าลืมนะครับคิดถึงโฟล์คลิฟต์นึกถึง Forklift Japan ครับ